สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับครูอ้อยนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาศึกษาเรื่องปัญหาทรัพยากรสัตว์ป่าและก็การอนุรักษ์สัตว์ป่านะคะจุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนบอกสาเหตุนะคะของปัญหาทรัพยากรสัตว์ป่าได้และบอกวิธีการหรือแนวทางในการอนุรักษ์สัตว์ป่าได้ค่ะ นักเรียนคะสัตว์ป่านะคะในปัจจุบันนี้ค่ะมีจำนวนลดน้อยลงอย่างมากนะคะชนิดที่สมัยก่อนเคยมีกันอยู่ชุกชุมนะคะปัจจุบันก็ไม่มีให้พบเห็นอีกแล้วนะคะและบางชนิดค่ะสูญพันธุ์ไปเลยนะคะปัญหาเหล่านี้ค่ะก็มีสาเหตุมาจากนะคะหนึ่งค่ะ ถูกทำลายโดยการล่าโดยตรงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นล่าเพื่ออาหารเพื่อการกีฬาหรือเพื่ออาชีพนะคะ สองค่ะการสูญพันธุ์หรือการลดน้อยลงตามธรรมชาติของสัตว์ป่าเองค่ะซึ่ง เนื่องจากนะคะโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าหากว่าสัตว์ป่าไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมได้นะคะ หรือสาเหตุจากภัยธรรมชาติต่างๆค่ะเช่นน้ำท่วมไฟป่านะคะก็จะทำให้สัตว์ป่านั้นมีจำนวนลดลงแล้วก็สูญพันธุ์ไปในที่สุดค่ะ สามค่ะ การนำสัตว์ป่าต่างถิ่นนะคะเข้าไปในระบบนิเวศของสัตว์ป่าประจำถิ่นค่ะก็จะทำให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศความสมดุลของสัตว์ป่าประจำถิ่นนะคะจนอาจเกิดการสูญพันธุ์ขึ้นค่ะ และสี่ค่ะการทำลายถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านะคะซึ่งก็ได้แก่การที่ป่าไม้ถูกทำลายค่ะด้วยวิธีการต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการถากถางผืนป่าการเผาเพื่อทำการเกษตรหรือว่ากิจกรรมในการพัฒนาประเทศต่างๆนะคะเช่นการตัดถนนผ่านในเขตป่าการสร้างเขื่อน นะคะจะทำให้สัตว์ป่าบางส่วนต้องอพยพไปอยู่ที่อื่นหรือไม่ก็เสียชีวิตในขณะที่ถิ่นที่อยู่อาศัยถูกทำลายนะคะ ห้าค่ะการสูญเสียเนื่องจากสารพิษที่ตกค้างค่ะเนื่องมาจากนะคะเกษตรกรของเราเนี่ยค่ะใช้สารเคมีในการเพาะปลูกนะคะเช่นใช้ยาปราบศัตรูพืชต่างๆนะคะก็จะทำให้เกิดการสะสม สารพิษในร่างกายของสัตว์ค่ะแล้วก็ทำให้สัตว์นะคะสูญพันธุ์ในที่สุดค่ะ การอนุรักษ์สัตว์ป่านะคะสัตว์ป่านั้นมีประโยชน์นะคะต่อสิ่งแวดล้อมค่ะซึ่งรวมถึงคนเรานะคะทั้งทางตรงและทางอ้อมค่ะจึงต้องมีวิธีการป้องกันและแก้ไขไม่ให้สัตว์ป่านะคะลดจำนวนลงหรือว่าสูญพันธุ์ไปในที่สุดนะคะด้วยการอนุรักษ์สัตว์ป่าค่ะวิธีการอนุรักษ์นะคะได้แก่หนึ่งค่ะกำหนดกฎหมายและวิธีการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะคะเพื่อให้ป่า เป็นแหล่งอาหารที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านะคะ เช่น เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขตห้ามล่าสัตว์ป่า เขตเพาะพันธุ์สัตว์ป่าค่ะ ให้มีมากเพียงพอค่ะ สองค่ะ การรณรงค์นะคะ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ให้เห็นความสำคัญในการอนุรักษ์สัตว์ป่านะคะ อย่างจริงจังค่ะ ซึ่งทุกหน่วยงานและทุกคนนะคะ จะต้องช่วยกันนะคะ สามค่ะ การไม่ล่าสัตว์ป่าค่ะ ไม่ควรมีการล่าสัตว์ป่าทุกชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าสงวนหรือว่าสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะ เพราะว่าปัจจุบันค่ะ สัตว์ป่าทุกชนิดได้ลดจำนวนลงอย่างมาก ทำให้ขาดความสมดุลทางธรรมชาติแล้วนะคะ และสี่ค่ะ ป้องกันค่ะ การป้องกันไฟป่านะคะ ไฟป่านอกจากจะทำให้ป่าไม้ถูกทำลายแล้ว ยังเป็นการทำลายแหล่งอาหารแล้วก็ที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าด้วยนะคะ จึงทำให้สัตว์ป่าลดจำนวนลง และห้าค่ะ การอนุรักษ์สัตว์ป่านะคะ การปลูกฝังค่ะ ให้มีความรักแล้วก็ความเมตตาต่อสัตว์นะคะ อย่างถูกวิธีค่ะ สัตว์ป่าทุกชนิดค่ะ มีความรักชีวิตเหมือนกับมนุษย์นะคะ การฆ่าสัตว์ป่าหรือว่านำสัตว์ป่ามาเลี้ยงไว้ในบ้านค่ะ เป็นการทรมานสัตว์ป่า ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่มีชีวิตรอดนะคะ หกค่ะ การเพาะพันธุ์เพิ่มค่ะ สัตว์ป่าที่กำลังจะสูญพันธุ์นะคะ หรือมีจำนวนน้อยลงค่ะ ควรมีการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์นะคะ ให้มีจำนวนเพิ่มขึ้น เพื่อเป็นการทดแทนและเร่งให้มีสัตว์ป่าเพิ่มมากขึ้นค่ะ สรุปค่ะ ปัญหาทรัพยากรสัตว์ป่านะคะ ก็มีสาเหตุมาจากการถูกทำลายโดยการล่า การสูญพันธุ์โดยธรรมชาติ การนำสัตว์ป่าต่างถิ่นเข้าไปในระบบนิเวศประจำถิ่น การทำลายที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า และการสูญเสียเนื่องจากสารพิษตกค้างนะคะ และแนวทางการอนุรักษ์ค่ะ ก็ได้แก่กำหนดกฎหมายและวิธีการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะคะ รณรงค์ให้เห็นความสำคัญ การไม่ล่าสัตว์ การช่วยกันป้องกันไฟป่าค่ะ ปลูกฝังให้เด็กๆนะคะ และทุกคนค่ะ มีความรักและเมตตาต่อสัตว์อย่างถูกวิธีและการเพาะพันธุ์เพิ่มนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้มีแค่นี้นะคะ แล้วก็นักเรียนอย่าลืมทำแบบทดสอบออนไลน์นะคะ ซึ่งคุณครูจะฝากไว้ที่ ลิงก์ของห้องเรียนของเรานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ